ครับ สวัสดีครับ ผมเฉลิมชัยถึงดีนะครับ ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามกับ ช่วยครูคิดคิดช่วยครูนะครับ วันนี้ จะพาคุณครูทำบัตรคำดิจิทัล เป็นบัตรคำที่ทำง่ายๆนะครับจากโปรแกรม PowerPoint ในช่วงที่โควิดกำลังระบาด ทุกคนอยู่ในบ้าน คุณครูอยู่ที่บ้าน จับ คอมพิวเตอร์ มาทำใบงานดิจิทัลกันนะครับ เปิดเทอมจะได้นำไปใช้หรือจะส่งให้กับผู้ปกครองนักเรียน ในช่วงปิดเทอมนี้ก็ได้นะครับ ส่งผ่านไลน์ไปที่ผู้ปกครองนักเรียนให้ผู้ปกครองเรียนนั้น สอนลูกหลานที่บ้านนะครับ กับบัตรคำดิจิทัลที่จะพาทำจาก PowerPoint ทำ แล้วสามารถ Export มาเป็นไฟล์วิดีโอนะครับ เริ่มแรกนะครับ เปิดโปรแกรม PowerPoint หรือเปิดเทมเพลตที่ผม ทำลิงก์ให้โหลดนะครับ ใต้คลิปนี้โหลดขึ้นมาแล้วก็เปิดที่เทมเพลตนะครับ จะได้ PowerPoint แบบแนวตั้งแบบนี้นะครับ เป็นเฟรมแบบแนวตั้ง คุณครูสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ ไปที่แทรกเลยนะครับ แล้วก็ เลื่อนมาที่แทรกเสียงนะครับ อันนี้คุณครูต้องบันทึกเสียงไว้แล้วนะครับคำคำนั้นนะครับ อย่างผมบันทึกคำว่าทายไว้ทออายอทายไว้ ซึ่ง ส่งมาให้คุณครูด้วยแล้วนะครับ หรือคุณครูจะบันทึกเสียงใหม่ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปเลือก เสียงจากแฟ้มนะครับ จากนั้น มันก็จะเบราหาไฟล์ที่บันทึกไว้นะครับ คุณครูอาจจะใช้เสียงตนเองบันทึกหรือจะใช้เสียงนักเรียน อ่านก็ได้นะครับ บันทึกจากโทรศัพท์นะครับ เก็บไว้ในคอมพิวเตอร์นะครับ มันเบาหาเจอไฟล์แล้วนะครับ ก็มาที่ แทรกนะครับ เมื่อคลิกปุ่มแทรกนะครับ รูปลำโพงก็จะเข้ามาที่ ตรงบัตรคำ ที่คุณครู ทำไว้นะครับใน PowerPoint ตรงคำว่าทออายอทายนี่แหละนะครับ ตรงนี้คุณครูอาจจะเปลี่ยนเป็นคำอื่นก็ได้นะครับ ไฟล์ที่ผมส่งให้นั้นคุณครูแก้ไขได้นะครับ คุณครูเลือกวางลำโพงตรงมุมใดมุมหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สุดแล้วแต่ว่าคุณครูจะวางไว้ตรงไหน นะครับ จากนั้นนะครับไปที่แฟ้ม นะครับ ตรงมุมบนสุดนะครับ ซ้ายสุด แล้วก็เลื่อนมาเลือก บันทึกและส่งนะครับ แล้วก็มาที่สร้างวิดีโอ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่แฟ้มนะครับ แล้วก็มาบันทึกและส่ง เลื่อนมาที่สร้างวิดีโอนะครับ แล้วก็มาที่ปุ่มสร้างวิดีโออีกปุ่มหนึ่งนะครับ ด้านขวาล่างปุ่มนี้นะครับ จากนั้นมันจะให้เซฟไฟล์เป็นไฟล์วิดีโอนะครับ แล้วแต่คุณครูจะตั้งชื่อนะครับ ผมตั้งชื่อว่า Word Card สอง นะครับ หรือ Word Card สองเนี่ยนะครับ แล้วก็คลิกบันทึก เสร็จแล้วนะครับ ได้ไฟล์วิดีโอจากโปรแกรม PowerPoint เห็นไหมครับ ไม่ต้องใช้โปรแกรมตัดต่ออะไรเลยนะครับ ใช้ PowerPoint นะครับ ตอนนี้คุณครูก็จะได้ไฟล์วิดีโอแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดไฟล์วิดีโอนะครับว่ามันเป็นเช่นไรนะครับ ตรงนี้ไฟล์นี้สามารถที่จะส่งไปใน ไลน์ ผู้ปกครองหรือ Facebook ผู้ปกครองได้นะครับ เห็นไหมครับ ช่วงที่อยู่ที่บ้านแบบนี้นะครับ ลองมานั่งทำใบงานดิจิทัลกับผมนะครับ สน.เฉลิมชัยถึงดีจากช่วยครูคิดคิดช่วยครูนะครับ